ครัฟฟ์ปฏิเสธมาดริดเพราะคิดว่าไม่ท้าทาย โยฮันครัฟฟ์นักเตะเทวดาเนี่ยเคยเกือบไปเรอัลมาดริดเหมือนกันครับ ต้องเล่าแบบนี้ก่อนครับว่าตอนนั้นเนี่ยครัฟฟ์เนี่ยอยู่กับอาแจกครับและคว้าแชมป์ทุกแชมป์เท่าที่จะเป็นไปได้แล้วกับอาแจกครับไม่ว่าจะเป็นแชมป์ลีกหรือยูโรเปียนคัพเนี่ยก็ได้มาหมดแล้วครับจนตอนนั้นเนี่ยครัฟฟ์เนี่ยได้ความสนใจจากเรอัลมาดริดและบาร์เซโลนาครับสองคู่อำนาจลูกหนังในเวลานั้นครับแต่สุดท้ายที่เลือกบาร์เซโลนาเนี่ยเพราะว่าครัฟฟ์คิดว่าไปมาดริดเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรท้าทายเลยตอนนั้นมาดริดเนี่ยเป็นแชมป์เยอะมากๆและบาร์เซโลนาเนี่ยห่างแชมป์ไปมากเหลือเกินครับถ้าครัฟฟ์ไปมาดริดเนี่ยก็คงได้แชมป์มากมายแหละครับแต่สุดท้ายแล้วเขาก็เลือกบาร์ซ่าทีมที่เป็นรองกว่าในตอนนั้นเพราะมองว่าตัวเองเนี่ยเข้ากับระบบทีมได้และสุดท้ายเขาก็มาเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในที่แห่งนี้ที่บาร์เซโลนาครับ